ป่าไม้เปิดยุทธการพิทักษ์ไพรทวงคืนผืนป่าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ หลังพบว่านายทุนบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ ปลูกยางพารากว่า สองพัน ไร่ค่ะ นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์อธิบดีกรมป่าไม้นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สาม จุด รวมเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่ในจังหวัดพิษณุโลก โดยจุดที่พบนายทุนบุกรุกมากที่สุดนะคะ ก็คือเขตป่าสงวนแห่งชาติ ลุ่มน้ำวังทองฝั่งขวา ตำบลบ้านกลาง มีการลักลอบปลูกยางพารารวมเนื้อที่ หกร้อยแปดสิบสาม ไร่ค่ะ ซึ่งจากภาพถ่ายทางอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พื้นที่ดังกล่าวนะคะ มีสภาพป่าค่อนข้างสมบูรณ์ มีลักษณะเป็นหุบเขาและเนินเขา ส่วนพื้นที่โดยรอบเป็นพื้นที่สปก.เจ้าหน้าที่จึงปักเขต เพื่อแสดงเป็นพื้นที่ตรวจยึด อธิบดีกรมป่าไม้ระบุนะคะว่าจากการตรวจสอบพื้นที่ป่าพบว่าทั่วประเทศมีการลักลอบปลูกยางพาราประมาณ ห้า ล้านไร่ ทั้งในเขตอุทยานแห่งชาติ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทั้งนี้จะพยายามควบคุมไม่ให้นายทุนลักลอบขยายพื้นที่เพิ่มขึ้น โดยจังหวัดพิษณุโลกเป็นจังหวัดแรกค่ะ ที่มีข้อมูลว่ากลุ่มนายทุนจากภาคใต้มาบุกรุกพื้นที่ตามขอบชายป่าที่มีสภาพสมบูรณ์หลายจุดนอกจากนี้ยังประสานปปงใช้มาตรการตามกฎหมายฟอกเงินเข้ายึดทรัพย์กลุ่มนายทุนที่ลักลอบใช้ผืนป่าแสวงหาผลประโยชน์ค่ะ